ครอบครัวท่านเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ 1. ต้องจัดการทรัพย์สินครอบครัว แต่ไม่มีคนลงมือทำ ไม่เคยรวบรวมและจัดระเบียบทรัพย์สิน ไม่รู้ว่ามีทรัพย์สินที่ไหนบ้าง หรือที่ดินอาจถูกผู้อื่นครอบครองปรปักษ์ไปแล้ว 2. แยกทรัพย์สินส่วนที่เป็นธุรกิจกับทรัพย์สินส่วนตัวไม่ออก 3. ต้องเจอกับขั้นตอนและการเตรียมเอกสารที่ยุ่งยากในการติดต่อหน่วยงานราชการ และอีกหลายปัญหาที่เป็นอุปสรรคทำให้ท่านเกิดความกังวล
KBank Private Banking เราเข้าใจความกังวลของท่าน เราจึงพร้อมนำเสนอบริการจัดตั้งสำนักงานครอบครัว หรือที่เรียกว่าบริการ Family Office ซึ่งทำหน้าที่เสมือนเป็นเลขาส่วนตัว ช่วยให้ครอบครัวของท่านสามารถจัดการกิจธุระในด้านต่างๆ ได้อย่างลุล่วง
สำหรับบริการจัดตั้งสำนักงานครอบครัว หรือ Family Office ประกอบไปด้วย 1. การติดตามรวบรวมทรัพย์สินและทำทะเบียนทรัพย์สินให้เป็นระบบ 2. การรับเป็นตัวแทนท่านในการติดต่อหน่วยงานราชการจัดเตรียมเอกสารและทำธุรกรรมต่างๆ เช่น รังวัดที่ดิน แยกโฉนด รวมโฉนด ยื่นเอกสารต่างๆ เป็นต้น และเพื่อให้ท่านมั่นใจว่าการจัดการดังกล่าวถูกต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ เรามีพันธมิตรเป็นสำนักงานกฎหมายที่จะช่วยดำเนินการและประสานงานให้ท่าน เพื่อให้ท่านและครอบครัวปราศจากความกังวล และมีความสุขกับชีวิตในแบบของท่าน หากท่านสนใจใช้บริการหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม โปรดติดต่อ Private Banker ที่ดูแลท่าน